สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลังหวยออกมาคุยกัน พี่น้องเอ้ย หัวเสีย หลักสิบกะหลุด สิบบนกะหลุด สิบล่างกะหลุด หัวเสียคัก จักสิเสียไปไสละว่าก็อยู่นี่ล่ะ อืม <laughs> ซ้ำเฮาตั้งหลักใหม่พู้นแหล้ว หลุดพร้อมกันกะโพดกะโพ อันงวดนี้จะแม่นงวดปราบเซียนคักเนาะพี่น้องเนาะ จะแม่นงวดปราบเซียนงวดปราบนั่นคักแน่ เอ้ย แต่ว่าแม่ครัวก็เคยเว้าอยู่ในใจ เคยเว้าออกหางเทียน มีหนึ่งสี่หกนี่เอามาติดติดหยังบัดของเจ้าของหลุดพี่น้อง เอาไปติดอยู่แล้วเก้าหนึ่งเก้าหก สองหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง เออหลักสิบ ศูนย์สองสามหลุดมันจะไปติดได้จังไดเนาะพี่น้อง หนึ่งหกสี่เนี่ยเอามาติดอยู่นี่แล้วติดมันติดหลักสิบหลักสิบหลุดมันก็หลุดเบิดตัวนะแม่นว่าพี่น้องเนาะ เออ อ่ะแม่ครัวขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ติดตามแม่ครัวและผู้ผู้ตามอ่าแนวทาง ของแม่ครัว อ่ะแม่ครัวก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หัวเสียคักหัวเสียเนี่ยพี่น้องเอ้ย หัวเสียมือว่านนี่ คำนวณเลขหลักสิบ ผิดพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิมาแก้ข่าวนำ หลักสิบล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขที่ถูกต้องหลักสิบบนเมื่อวานนี่ ผิดตัวหนึ่งพี่น้อง แม่ครัวขอโทษขออภัย เพิ่นอ่านอวยไปทางไหนบูอืม ผิดตัวหนึ่งเดี๋ยวแม่ครัวขอแก้ข่าวไปนำหลักสิบ ล่างเด้อพี่น้องเด้อ หลักสิบล่างแม่ครัวสิออกต่องวดว่าจะเดินอีกบ่เอาเดินมาเงาๆอยู่ซื่อๆกับมาหลุดงวดปราบเซียนอีหลีตัวนี้ว่าสันดอก <laughs> เอาหลายอาจารย์ที่เขาหลายอาจารย์ที่หลุดอ่ะธรรมดาเนาะพี่น้องย่อมมีเขามีหลุดมีออก ธรรมดาไผสิเก่งเนาะค่ะไผสิเก่งไปตลอดเป็นไปบ่ได้พี่น้อง อาจารย์ว่าเก่งขนาดไหนก็ย่อมหลุด หลุดได้พี่น้อง บ่มีผู้ใดอยู่คงคงอยู่ อยู่คงกับพันได้ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะหลุดเฮากะขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าแม่ครัวนี่แฮ่งอยากให้มัน แม่ครัวนี่แฮ่งอยากให้ ให้ถืกสุงวดสุงวด ให้พี่น้องถืกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถืกเลขหน้าสองตัวสามตัวถืก เลขหน้าเลขหลัง แม่ครัวซื้อเทละกรรมกับบ่ถืกจักเทีย ลอตเตอรี่ <laughs> วาสนาบ่มีได้รับใส่ศาสตร์บ่จังว่าแม่ครัวว่านี่ อืม เอามื้อนี้แม่ครัวสิลง หลักสิบล่างต่องวดหลุด เฮาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา เดินเฮาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเดินเฮาก็ตามต่อหลุดเฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นเพราะว่าทุกอาจารย์ ทุกเซียนหรือว่าทุกสำนัก เพิ่นเฮ็ดตัวเลขออกมาเพิ่นแฮ่งอยากให้ตัวเลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดจั่งใดถือว่าหลุดอะ แม่ครัวก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ อันผู้ผู้เบิ่งผู้เบิ่งหลักสิบบนแม่ครัวมาเบิ่งหลักสิบล่างเพราะว่าแม่ครัวสิเปลี่ยนตัวเลขมีตัวหนึ่งที่ผิดพี่น้อง อ่า หัวเสียคักจนคำนวณเลขผิดเมื่อวานนี่ <coughs> หัวเสียคัก <coughs> เสียนล่ม <laughs> เอาคือสิบ่ทันได้ไปหาสลากไว้ดอกเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าสลากกินแบ่งยังบ่ทันออกอยู่ลอตเตอรี่บ่ทันออกเบิ่งไว้ซื่อๆเบิ่งหลักสิบแล้วก็สิรู้ว่า หลักสิบบนน่ะแม่ครัวคำนวณผิดขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องหัวเสียคักมื้อวานนี่เอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของ หลักสิบล่างนำกันเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ เอาค่ะพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของ หลักสิบล่างหลุดค่ะพี่น้อง หลุดเท่ากับว่าหลุดเดินเท่ากับว่าเดินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะแม่ครัวขอโทษขออภัยสี่สิบห้างวด หลุดสอง บานในสี่สิบหกงวดสิหลุดสามนี่บัดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ แม่ครัวได้คำนวณ ตัวเลขแนวทางของหลักสิบบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ของหลักสิบบนเมื่อวานนี้แม่ครัวได้คำนวณออกมาแล้วสองตัวมาตัว อ่ะพี่น้องก็ได้เบิ่งก็ได้ติดตามมาหลายแล้ว แม่ครัว คำนวณผิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวคำนวณผิด ตัวเลขที่แท้จริงคือห้ากับสี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวเลขที่แท้จริงนี่คือห้ากับสี่ แม่ครัวคำนวณผิดแม่ครัวขอแจกข่าวไว้ แม่ครัวขอแจกข่าวในหลักสิบล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาผู้ใดเบิ่งหลักสิบบนไปแล้วมาเบิ่งหลักสิบล่างคือสิเห็นว่า แม่ครัวเปลี่ยนตัวหลักสิบบน ได้ห้ากับสี่เด้อค่ะพี่น้องแม่ครัวไล่ ไล่ขึ้นบนบ่ได้ไล่ลงใต้ <laughs> เอา มามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของ หลักสิบล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลักสิบล่างกะลุดหลักสิบบนกะลุด โอ้ยจะว่าเป็นจังใดมันหวดปราบเสี้ยนอีหลีตัวนี่ว่าสันดอก มา วันที่สิบหก เอาผู้ใดถือมือว่านี่แม่ครัวก็ดีใจนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ลังคนดีใจยังบ่ทันได้แล้วอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ลังคนก็สลองกันยังบ่ทันแล้วผู้ลังคนก็โอ้ย เสียใจไปตามๆกัน เนาะค่ะ คือบ่สมชื่อแหน่ผู้ลังคนว่า คือบ่สมชื่อว่าแม่ครัวพารวยแนว <laughs> เออ แม่ครัวก็อยากให้พารวยเนี่ยล่ะพี่น้องเอ้ย สลากบ่ทันออกดอกเนาะพี่น้องบ่ทันได้ไปจับไปซื้อดอกเนาะ รัฐบาลไทยยังบ่ทันออกอยู่ค่ะลอตเตอรี่เดี๋ยวใจเย็นๆเด้อค่ะพี่น้อง สี่สิบห้างวดหลุดสองบาทนี่สิเป็นสี่สิบหกงวดหลุดสามได้บาทนี่ สี่สิบหกงวด หลุดสามงวดเด้อพี่น้องเด้อ เดินมาเงาๆ สี่สิบห้าสี่สิบหกงวด หลุดสามงวดเอา ถือว่าพี่น้องยังมีกำไรอยู่ ธรรมดา ย่อมมีเขาหลุดออก ได้ตัวใด รอบนี้ อ่ะสู้กันอีกจักตั้งเฮามันเป็นจังใดกันแท้รุดขึ้นรุดคักรุดแน่แท้อืมอันเก่าว่าต้องถามถึงพี่น้องเบิ่งแน่รุดคักรุดแน่ศูนย์สองสี่หือมาจักตัวหนึ่งกับบ่มาในหลักหน่วยหลักสิบกับบ่มีจะมันโพดมันโพคัก เอออ่ะพี่น้องแม่ครัวขอแจกข่าวในเด้อหลักสิบบนแม่ครัวลงไปเมื่อวานนี่คำนวณตัวเลขผิดอ้าวคันผิดก็คือผิดเง่าแถบุล่ะเทิงคำนวณผิดเทิงเลขว่าเข่าแถบุล่ะว่าสันดอกเว้าให้เจ้าของอยู่ได้หากับสี่เด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นหากับหกเด้อแม่ครัวขอโทษขออภัยอ้าวยังทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วกับบานนี้หลักสิบล่างแม่ครัวสี่สิบหกงวดหลุดสามงวดนี้ได้ตัวใดสองสี่ห้าพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเทิงหลักสิบล่างเทิงหลักสิบบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ้งพร้อมกันรอบวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแม่ครัวพารวยลงหลักสิบบนหลักสิบล่างไปพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเอาพ้อกันคลิปหน้าถ้ามักคลิปนี้ก็ขออ่ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องพอเป็นกำลังใจยืนสู่ต่อไปค่ะพี่น้องเอาพ้อกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ